มาเก็บบักทั่ว ไม่หลาย
เขายายเจียว
นี่เบิ่งหันซื้อหน้ากล้องก็หันบักทั่ว
แล้วแล้ว เจียวแล้วหลายไห้ตัวนี้ยาย
จ้าขึ้นมาแล้ว
คือว่าออกมาเบิ่งเขาใส่เขาให้ไหน
อันนี้
โอ้เนี่ยเขาให้เนี่ย
เขาไงสิพาลูกมาเจ้าหมดหัว
โอ้เขาใหญ่
จ้าพวกเจ้าเหล่านี้นะ
เหมือนพ่อเจียวเลยยายโอ้ยสมัสีลุยน้ำพักเถอะน้องแบบที่นี่
โอ้กันจังว่าจะซ้ำใส่เอา
เฮ้
ซ้ำมาใส่แล้วก็เอาใส่ซ้ำค่อยลอยขึ้นมาเอา
เออ <laughs> อันนั้นล่มหมด
คือกัน
ถ้าพุ่นก็ล่มบ่
ล่มคือกัน บัดนี้บ่ล่มแต่ว่ามันอันมีน้ำ
อันนี้บ่ล่มแต่มีน้ำแต่ให้พุ่น
ลูกมาสูบให้แล้วมันสูบบ่ได้
ให้พุ่นล่มบ่มีน้ำ
มีน้ำคือกัน
มีน้ำเหมือนกันบ่
สูบแล้วมันอันน้ำก็ไหลมาคือเก่าแล้วเจ้าสูบ
นี่ล่ะพี่น้องมาหันลมหนาวมันตีมาครับลมหนาวตีมามันก็เลยล่มดีเด้ล่มไปทางเดียวกันนี่ ปกติแล้วนี่ก็คือว่า ข้าเจ้าสีนั่นเนาะยายเนาะข้าเจ้าสีมอบไว้เห็นบ่ มอบไว้พี่น้องครับ
อันนี้บ่ได้มา
ฮะ
บ่ได้มาก็เรามาเอง
ครับลางคนอาจจะบ่รู้จักคำว่ามอบครับคือมอบก็คือยกตัวอย่างนี่พี่น้องครับสิเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้ถือว่าเป็นต้นเขาเป็นต้นเขา ครับขยามลมมานี่คือมันสิพัดไปทั่วที่ทั่วแดนมันสิยุงกันเฮาก็ต้องมอบเอาไม้ขันเหลาหรือว่าไม้หยังก็ตามครับ มอบให้มันลมไปเลยให้มันไปทางเดียวกันมันจะสิเจียวง่าย เบ้าปาน เฮ็ดหน้าเจงเนาะสิว่าติเนาะ <laughs> บ่ลังคน
เบิ่งเด้อคน
เออ
แต่ว่าสิได้ใส่ซ้ำบ่เนี่ยมันบ่มีแพ้
เออ
บ่มีเวทแพ้ให้
โอ้ย เกี่ยวเขาลุยน้ำเขาแท้น้ำมัดใส กระดักกระดอแท้
น้ำจับพุ่นละจับพุ่น
โอ้
บาดนี้ลูกว่าสิสูบมันสูบบ่ได้
นี่ บาดที่นี่
สูบได้สากะซึมมาคือเก่าเลย
เออ พี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวเขายุงซอยไม่ไงนางเด้อ
มาเกี่ยวหาแพ้ไม่เกี่ยวซะแน่เด้อ
เออหาแพ้ โอ้สิขี่เรือโจเกียวเขา
จะเรียกเกี่ยวขึ้นมาเอา
ยายบอกว่าสิขี่เรือเจียวเขาพี่น้องครับ คือได้ถุงปุ๋ยล่ะ
เก็บบักเทือ
ว่าสิช่วยเก็บบักตัวไปเบิ่งไป
บักเทือหลายๆแย่พันมาเก็บบักเทือเด้อ
เออเออ
มาเอาเด้อไปหาผักต้มบักเทือเต็มกำจะมาหลายแขก
อืม เออ คุณหมอว่าโอ้ยชิดหอดยายเด้ป่ะนะ
เอาขึ้นหอดกับมาหาเนี่ยยายก็ขึ้นหอดคือกัน
เออยายก็ชิดหอดคือกัน
เมื่อ ขึ้นหอดคือกันนั่นแหละ
เออ
เมื่อไรสิมาหายายเนาะคุณเมากลับละไป
เออ เออ บ่แล้ว
อยู่หันอยู่ตีอยู่บ้านตีมามา
เพิ่นอยู่หันตัวอยู่บ้านตัว
เอาได้บักทั่วไปปลูกแล้วคุณเมาเอ้ย
แม่บัดที่นี่ พี่น้องครับปีบักทั่ว
มาไปใส่ข้าวต้ม
โอ้ยมัน เตี้ยตัวนี้ไหม
แกแล้วยายสิเก็บไว้ให้เด้อเมื่อไรสิมาโทรมาบอกเนี่ย
เออ เออเจ็บเอายาย
อัน
ปาด
นั่นเด้อ สายยันในเบิ่งคลิปบ่
อืม
ยายขึ้นหอดคู่คนเด้อสายยันก็ได้ยายเบิ่งคู่มือ
<laughs> คิดว่า
เฮ็ดจังไดเขาได้ไปแสดงอยู่ผู้เดียว
<laughs>
สายยันเมื่อวานนี่ลูกเพิ่นก็ร้องเพลง
เออ เออ
ร้องเพลงอิหยังก็จะได้แต่งให้แล้วว่า
เออแมนเขียนให้ละ
เฮงๆนั่น
เออ
ร้องเพลงอิหยังก็เอากินข้าวนั่นแหม
เออกินข้าวสากินข้าวสาพอ
เออพอ
เอามันไอ้ย้าย มันหรือตัวนี้ไหมครับ
เอา
อุ้ย
เพิ่นเจ้าคือว่าไปหาออกคลิปนะเพิ่นออกแสดงหนังนะเพิ่น
โอ้ยบ่ได้ไปแสดงหนังใส่ดอกย้ายช่วงนี้ไปใส่บ่ได้
อัน รักแท้นั่นแหมเพิ่นไปอยู่น้ำรักแท้แหม
<laughs> ไปหมดละว่าจะมีคนจ้าง
เออไงล่ะงานก็ไป
ป๊า
สายยันก็ไป
ด มันหลายครั้งกับตัวนี้ไหม
ได้เบิ่งก็เด้อสายยันเลยอยู่น้ำรักแท้นั่นน่ะ
เออ เออ เบิ่งรถดีมัดละอยู่น้ำไผก็เลยว่าแต่เขาจ้างเอา
จ้า
มันคือบ่ดกเหรอยาย
บ่รกบ่มังนี่
บ่ดกบ่ดก พี่น้องครับมื้อนี้ตั้งใจแท้คือตั้งใจสิ
คุณเด้
มา เบิ่งบักเงาะยาย บักเงาะ
คุณยางลงมาผมบอกว่าอยู่ผม
บักเงาะสุกไปยาย
สุกแล้ว
ส่งขายไป
ทำแล้ว
เออ ครับเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋
ไปเก็บบักว่าไปกิน
ยวสิเบิ่งบักเงาะดีกว่าครับ ไปเบิ่งบักเงาะดีกว่าไปยายเดี๋ยวเพิ่นสิมาเก็บเอาดอก โอ้ละมันนั่น งามซื่อๆแต่ว่าผันบ่ดกปีนี้
นั่น
คือมันคนมาเก็บแล้ว
ทำนี่แล้วจ้ากะบ่ใครมาน่ะ เอาเขาสีเนี่ยแล้วก็ไปเจ้าของให้ป้าตือนเด้มัน
เออ บักทั่วครับทั่วเต็มกำ
ปาที่จะถุงปุ๋ยใส่บังว่า
ยายเนื้อนเพิ่นเอาพันธุ์จากนี้ไปปลูกกะ หลายเติบอยู่แต่มาหลายเท่านี้
อ้าวบังดู เกี่ยวข้าวถึงได้ลูกก็ไม่เห็น
โอ้ย โอ้ย ให้มันเขาเจ้ามาเจ็บหัวเข่าหมานเลยนี่ <laughs> นั่นว่าแต่ตัวนี่
โอ้ ย
โอ้ยยายนางลืมหัวเข่าพี่น้องเอ้ย
มันบอกงามแล้วเกี่ยวถึงมาเก็บ เอาอันข้อเบ้อบังเกี่ยวเขาเนี่ย
พี่น้องเอ้ยครับ โอ้ยผู้กู้ไปเห็นแล้วนะ วางไว้ทั่วทีบเนาะ
ตายตาย
พี่น้องครับ
เอา
ยายหลงหมวงวางมัดเข่าครับ คลิปนี้
เกี่ยวพันแล้วก็ไม่หัวละไร
ห้วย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 พี่เดี๋ยวไหลตัวนี้แม่ โอ้ย
มือจะได้ลงมาเล่มเอาเบิดแล้วนะ
เออ ปาดครับหญ้านี่งามดีว่ายายเนาะ
ว่าพี่นาสีดำเอาเบิดละนี่
เออ
พวกงาซะ
จงไว้ถ่ายเป็นนั่นนกขุมตัวนี้ โอ้ แสละบักเงาะยายมันเป็นไดมันสุกแล้วโอ้พี่น้องครับ บักเงาะยายนาง
มันโดนไหลไหล
เดี๋ยวสิซูมเบิ่งจังหน่อยกันบักเงาะ
แล้วมาเด้อมากินเด้อ
กินจังไหนมันบัดที่นี่ยาย
ว่าได้กินเอาเด้อเอาไปกิน
ใส่มึงย้ายเป็นไหน
ที่มึงเด้
กินจังไหนไปที่นี่
อก็กินวันมันหนึ่งนี่
พี่น้องครับมาเบิ่งบักเงาะยายนางครับเป็นบักเงาะ
นี่ <laughs> เอาเงาะพันนี้
เอา แม่ <laughs> ไปที่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ขากล่องอยู่ยายผมแจบ่ได้ ยาย โอ้ ใบกล่องอยู่พี่น้องครับจับกล่องอยู่
มันสิแก่ได้จังไดมันน้ำก็ดาวไงมันแตกแล้วนะ
ใส่หน่อยมันแตกว่าซิมึงรสชาติมึง บ่ตายเบียร์ตัว
โอ้มันสิเบี้ยงไหนยายกินมาแต่ใดแต่ไร
กินมั่งแต่เป็นสาวนะยายเนาะ
แม่ป้ากิน้
โอ มันก็เป็นตา เพิ่นเอื้อนอยู่พี่น้องครับ
บ่มีหยัง
เป็นตาเพิ่นเอื้อนอยู่หม่องเงาะอันนี้เขาย้ายกันบ่นี่
แม่นจ้ะ
ปาด
ยายเกี่ยวสิมาดำสิมาเชื่อ
นำที่ไม่ทั่วทีทั่วแดน
จ้ะ
งามทั่วทีทั่วแดนที่กันตัวนี้
พูดแกนึง
<laughs> แช่นึงแกปลาขอน
เอ้ย นี่ละมังกูก็มันบ่งาม
เดี๋ยวหลายตัวนี้โคกตายหมด
แล้วเราบ่ตายหรอกมันบ่งามนี่สิน้ำก็กินดอก ลดลงแม่บุญได้
ครับพี่น้องครับนี่คือบักเงาะบักเงาะยายนางครับพี่น้อง มันสิมีหลายบักเงาะได้บักเงาะโรงเรียนครับก็มี อันนี้บักเงาะยายนางพี่น้องครับมีพันหม่องเดียวอยู่นี่
อาซิมเด้อสวม
นี่พี่น้องครับพี่นวลออกมาแล้วครับเดี๋ยวสิชิมมึงกันยาย
จ้า
มันเป็นได
สมก็บอกข้อวะ
โอ้รสชาติดีเนาะ
จ้า
ดีเลยยาย รสชาติมันดี
พระเจ้าหวานเป็นยาอยู่ใจยังบ่ได้ก็จำไม่ได้
เขาเอื้อมาข้อน้ำมันวะ
เออมาข้อน้ำนะ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเจ็บ ไปฝากพวกป้าตุ้ยป้าอยู่ร้องกินมึงกันว่ามันสีรสชาติเป็นได
พุ่นแก่นึงก็ <laughs> สิแก้วแล้วไงบ่
<laughs> โอ้มันน่ะ
ลูกคุกมากูบ้านเขา
มันแซ่บตัวนี้แหม มันแซ่บยาย
เจ้าไว้แล้วลูกก็น้ำกูบ่เห็นมันดูหลายแก่หมด
บัดนี้หมูนะเฮาต้องทุบเอามันบ่
จ้า เอาเก็บไปไปล้างเอา
บ่ว่าผมแน่หมูนั่นบ่ทันได้สุกบ่
สุกแล้วมันแก่บ่ได้นี่
เดี๋ยวสิบ่สิไปแจวดอก
เออไปแก้ว
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเจ็บเอานี่ก่อน ลองไป ให้
ดูกินกัน
ซุ้มพวกปลาตุ้ยปลายุ ยายเนื้อมันกินมึงกันว่าบักเงาะยายนางมันรสชาติใดมันแสบคือบัก เงาะทุเรียนบักเงาะวัดบ่
ว่าบังเงาะ
พอกันชิบหนากันแล้วกันครับพี่น้องครับแวะมาเล่นน้ำยาย พอดีเอาตะลิงปิงมาให้พ่อยายอยู่บ้าน
บักงอยายมันถึงสิละ
เอาตะลิงปิงมาให้พ่อยายก็เลยตามมาเห็นไอ้น้องว่ายายไปนาแล้วพะนะคุณว่า
จ้า
พอกันชิบหนากันแล้วกันอยู่ดีมีแฮะสุผุยคนพี่น้องครับความเจ็บยาสะไดความไข่ยาสมีครับตอนนี้ยายปล่อยไว้ทาให้นกขุมมาอยู่ <laughs> ไปแล้วยาย บ๊ายบาย โอ้ มันแซ่บ มันบ่ส้มซื่อๆ พี่น้องครับ อยากให้พี่น้องชิมครับว่า รสชาติมันเป็นจังไดนะครับ อธิบายบ่ถืก ฮู้แต่ว่ามันเป็นสีหอมๆ หาตะเวน เออ